สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การทำนายดวงของช่อง Tarot Augur นะคะสำหรับคอนเทนต์นี้จะเป็นการทำนายดวงปีใหม่นะคะอของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เป็นของชาวราศีตุลหรือว่าผู้ที่มีลัคนาอยู่ในราศีตุลรับชมได้นะคะ ก็คือสามารถรับฟังได้ทั้งสองรูปแบบนะคะ ในรูปแบบของราศีหรือว่าลัคนาได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ทุกคนว่าพลังงานดวงของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในความเป็นการทำนายของไพ่ทาโร่นะคะ ในเรื่องของการงาน การเงินความรักสุขภาพเรื่องทั่วๆไปนะคะ อ่ามาดูกันจ้า เป็นไพ่สองถ้วยขึ้นมา ชาวราศีตุลปังในเรื่องของเนื้อคู่มากนะนะคะเอ่อ The Star ขึ้นมานะคะ King of Swords พระราชาถือดาบ แปดไม้เท้านะคะ มีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลย เจ็ดไม้เท้า สามถ้วย Three of Cups นะคะ เป็นไพ่สามเหรียญ สี่เหรียญ โอ้ยมันดีมาก มันงดงามมากๆนะคะ เป็นไพ่สิบไม้เท้า แล้วก็ในส่วนของใบสุดท้าย The Emperor ปีแห่งความยิ่งใหญ่ของคุณนะคะ ชาวราศีตุลเนาะ พอดูจากพลังงานแล้วเป็นปีของการทำงานเพื่อความยิ่งใหญ่ของตัวของคุณทั้งนั้นเลย คุณเป็นคนที่จริงจังในการทำงานจริงจังในการใช้ชีวิตมากๆ มีระเบียบมีแบบแผนมีความอดทนนะคะ กับภารกิจกับสิ่งที่ตัวเองกำลังทำอยู่นะคะ พลังงานของเจ็ดไม้เท้าขึ้นมาชีวิตของคุณนะคะ ไม่มีคำว่าโชคโชคดีหรือหมายถึงว่าโชคฟุกๆนะคะ ต้องพึ่งพาตัวเองนะคะ ต้องดิ้นรนถึงประขวัญขวายถึงจะประสบความสำเร็จถึงจะได้ตามความตั้งใจนะคะ ชีวิตของคุณมันผ่านนะคะ ในเรื่องของบททดสอบมาเยอะมากนะคะ ในเรื่องของการพึ่งพาตัวเอง ในเรื่องของความอดทนอดกลั้นนะคะ แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า มันดีงามสำหรับคุณ อะไรที่มันเคยยาก เดี๋ยวมันจะง่ายแล้วนะคะ จะราบรื่นนะคะ อะไรอะไรก็จะลงตัวได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เป็นปีของความมั่นคงของชาวราศีตุลลัคนาตุลอย่างมากเลย คุณเป็นเหมือนเดอะแบกนะ คุณเป็นคนที่ทำงานหนักเพื่อตัวเองเพื่อคนอื่น ชีวิตของคุณบางครั้งคุณน้อยใจอะค่ะ เวลาคุณเดือดร้อนคุณหาใครเป็นที่พึ่งไม่ได้ แต่เวลาคนอื่นเดือดร้อนคุณกลับเป็นที่พึ่งพาให้กับคนอื่นได้เสมอ มันก็เลยเป็นอะไรที่ไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมสำหรับคุณสักเท่าไหร่ ตัวคุณอาจจะเป็นคนคิดมากนะ ดูจากไพ่แล้วนะคะ เป็นคนคิดมาก เป็นคนที่ กลัว กลัวว่าตัวเองจะไม่ไหว กลัวว่าตัวเองจะไม่รอด แอบมีความกังวลอยู่บ้างเล็กน้อย แต่คุณก็ยังไม่ทิ้งความพยายามของคุณหรอกนะคะ ใจเนี่ยคิดกังวลกังวลไป แต่สักพักหนึ่งคุณก็วางความกังวลลง แล้วก็เร่งในการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ในปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ขอรีวิวให้ว่าคุณผ่านอะไรมาบ้าง คุณเจออะไรมาบ้าง สาหัสลากเลือดมากนะคะ ทำมากแต่ได้ผลน้อยนะคะ เหมือนขี่ช้างจับตั๊กแตนนะคะ ไพ่เก้าไม้เท้าขึ้นมา คุณเป็นคนที่มีความอดทนขั้นสุดเลย ทรหดอดทนสุดๆนะคะ มันเหมือนมี เหมือนคุณเป็นคนมีบุญอะแต่มีกรรมมาบังเอาไว้นะคะ คุณฝ่าฟันบางท่านนะคะ เหมือนโดนบดบังในเรื่องของชื่อเสียง คุณอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนเด่น เป็นคนดัง หรือเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมันมักจะโดดเด่นในสายตาของคนอื่นอยู่เสมอ มันมีคนพยายามเบียดเบียนตัวคุณนะคะ พยายามสกัดขาดาวรุ่ง พยายามอ่าพยายามกดคุณเอาไว้ กลัวว่าคุณจะรุ่งเรืองก้าวหน้าเห็นไหม เป็นไพ่ The Hangman ขึ้นมา กลัวว่าคุณจะดีเกินหน้าเกินตาเขานะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นปีที่ขอใช้คำว่าบัดซบสำหรับคุณได้นะ เนาะ เป็นปีที่บัดซบสำหรับชาวราศีตุลมาก เพราะว่าคุณ คุณทำงานของคุณอยู่ดีๆ คุณใช้ชีวิตของคุณอยู่ดีๆ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้น อ้าว มันไปคนละรูปแบบกันหมดเลยนะคะ ในสถานการณ์เจ็บปวดมาก ตายทั้งเป็นก็ว่าได้ คุณผ่านความเป็นความตายมานะคะ ผ่านเรื่องราวร้ายๆมาอย่างโชคโชนนะคะ มันเป็นจุดที่สาหัสสำหรับคุณ แต่ก็เป็นการสิ้นสุดวิบากกรรม ความหนักความเหนื่อยมันทำให้คุณเข้าใจถึงสัจธรรมในชีวิตมากขึ้น และที่สำคัญนะคะคุณกลับมามี energy บวกให้กับตัวเอง รู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้น หลังจาก หลังจากที่คุณฝ่าฟันอุปสรรคเรื่องราวร้ายๆได้ หัวใจของคุณแข็งแกร่ง เข้มแข็งมากค่ะ ชาวราศีตุล ไม่มีอะไร ไม่มีใครที่จะมาล้มล้างคุณได้หรอก ถ้าคุณไม่อนุญาตนะคะ ยิ่งโดนกระทำ ยิ่งถูกทำร้ายมากเท่าไหร่ คุณยิ่งโดดเด่นขึ้น ยิ่งปังขึ้น ยิ่งเข้มแข็งขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณเฝ้ารอคอยชีวิตที่สมบูรณ์แบบ ชีวิตที่ปลอดภัยนะคะ คุณจะได้รับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ เพราะเป็นปีแห่งความทรงพลังของคุณอย่างมาก เป็นปีที่คุณจะถูกโอบกอดจากจักรวาล จากเทพเจ้า จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะ ท่านจะให้ความรัก ให้ความอบอุ่น ให้ความเมตตา ไม่ว่าคุณจะปรารถนาสิ่งใด มันจะเป็นลักษณะเหมือนดั่งแก้วสารพัดนึกนะคะ ทุกอย่างจะเป็นความจริง จะเป็นเรื่องจริง คุณจะมีชัยชนะเหนืออุปสรรค เหนือศัตรูทุกทุกคนที่คิดร้ายต่อคุณ เป็นช่วงเวลาของการหลุดพ้นมาได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นสาธุ เก้าสิบเก้า ครั้งไปเลยนะคะ เพราะว่า มันขั้นสุดของคนคนหนึ่งที่จะต้องเผชิญกับความเลวร้ายกับความโหดร้ายของจิตใจของคนที่เขาอิจฉาริษยาคุณอยู่นะคะแต่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้แข็งแกร่งมาก ไม่มีอะไรมาลบล้างคุณได้ ทั้งร่างกายและจิตใจผสมเป็นการผนึกกำลังไปทางเดียวกันนะคะ คุณได้เข้าใจกลไกหลายๆอย่าง เข้าใจเงื่อนไขการใช้ชีวิตมากยิ่งขึ้น จากคนที่เคยทำงานหนักไม่ค่อยแคร์สุขภาพของตัวเองสักเท่าไหร่ เน้นทำงานนะคะ เพื่อเป้าหมาย เพื่อความสำเร็จ เพื่อสิ่งของในสิ่งที่คุณอยากได้ แต่ตอนนี้คุณกลับมีความรู้สึกของการปล่อยวางมากขึ้นนะคะ การปล่อยวางคือการเข้าใจเรียนรู้ว่าเราควรเคารพตัวเองให้เป็น เราควรห่วงใยตัวเองบ้าง เพราะฉะนั้นเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับความอบอุ่น หรือไม่ว่าคุณจะทำอะไร คุณจะได้รับความร่วมมือเป็นอย่างมากเลย ในปี สองพันยี่สิบห้า เป็นปีทองของชาวราศีตุลในแง่ของความทรงพลังความยิ่งใหญ่นะคะ มันเป็นอะไรที่เป็นลักษณะของความมั่นคงเป็นปึกแผ่น คุณแคล้วคลาดปลอดภัยจากวิกฤตเลวร้ายทั้งหลายนะคะ คุณเป็นผู้ชนะนะ เป็นเป็นผู้ชนะแบบเย็นชาซะด้วยสินะคะ เพราะผ่านอะไรมาเยอะนะ ความรู้สึกไม่สะทกสะท้านแล้วนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูในส่วนของดวงการงานกัน การงานของชาวราศีตุลเป็นอย่างไรบ้างสำหรับพลังงานที่เห็นขึ้นมานะคะ ก็ขยันมากเลยคุณอะนะทำงานเหมือนเป็นหนี้ร้อยล้านอะคุณนะคะ คือคุณเป็นคนที่ทุ่มเทกับสิ่งที่ตัวเองได้รับผิดชอบ ใส่ใจกับงาน แล้วก็มีการทำงานอย่างต่อเนื่องอยู่ตลอดเวลา แต่คุณอาจจะรู้สึกคุณเหนื่อยนะคะ มีความตึงเครียดอยู่ตลอดนะคะ กับการทำงาน เพราะมันไม่ใช่ช่วงเวลาของการพักผ่อนของคุณเลย สิ่งที่คุณทำคุณพยายามทำอะแต่ว่ามันมันเหมือนคุณทำงานหนักแค่ไหนแต่เงินรายได้อะมันยังไม่ดีตามที่คุณคาดหวังเอาไว้มากสุดเป็นลักษณะของการหมุนเวียนให้คุณผ่านไปได้ในแต่ละเดือน แต่ในสองปี สองพันยี่สิบห้า คุณอาจจะเจอค้นพบวิธีการที่จะสร้างรายได้หรือเทคนิคของการทำงานที่ทำให้ตัวเองโชคดีมากขึ้นเหนื่อยน้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้นมันคือการปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวเองนะคะ ปรับปรุงในเรื่องของศักยภาพในการทำงานทำให้ทุกอย่างมันง่ายราบรื่นไปหมดเลยนะคะ ในเรื่องงานของคุณมีเกณฑ์จะได้ทำสองอาชีพพร้อมๆกัน มีธุรกิจส่วนตัวแล้วก็งานประจำหรืออาจจะเป็นสองธุรกิจพร้อมๆกันเลยก็ได้นะคะ มันเป็นอะไรที่ คุณรู้สึกโอเคมากเลย ความเป็นสองถ้วยขึ้นมา อาจจะเจอหุ้นส่วนที่สมพงษ์กัน หรือว่าอาจจะได้ทำอะไรร่วมกับคนรักของคุณนะคะ ทำธุรกิจคู่กัน เป็น partner ชีวิต แล้วก็เป็นหุ้นส่วนของธุรกิจการงานด้วยนะคะ มีโอกาสจะประสบความสำเร็จสูงมาก เพราะสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ต่อจากนี้ จะมีเกณฑ์มีชื่อเสียงโด่งดัง อยู่อ่าเป็นอะไรที่น่าสนใจสำหรับคนหมู่มากนะคะ พลังงานของ ไพ่ The Star ขึ้นมานะคะ คือความโล่งเบาสบายใจการได้รับข่าวดีนะคะ ทุกสิ่งที่อย่างที่คุณทำ ถ้าคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณจะรู้สึกว่าคุณเหนื่อยมาก คุณไม่มีเวลาได้พักผ่อนเลย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นปีแห่งการพักผ่อนหย่อนใจ แต่รายได้มันไม่บกพร่อง มันไม่ตกลงไปเลยนะคะ ในปีนี้จะเป็นปีแห่งการได้รับความร่วมมือไม่ว่าคุณจะขอร้องนะคะจากใครหรือคุณทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะได้รับการสนับสนุนอย่างดีเยี่ยมเลยนะคะมันมันทรงพลังมากๆเป็นช่วงเวลาที่จะได้รับความมั่นคงกับหน้าที่การงานใครหลายท่านนะคะในปีนี้มีเกณฑ์คุณจะได้เปิดกิจการของตัวเองเปิดห้างร้านกิจการในขนาดเล็กไปถึงขนาดกลางๆนะคะก็มีพนักงานไม่กี่คนหรอกแต่ว่าดูในลักษณะแล้วอ่ะคุณรู้สึกพึงพอใจมากเพราะเป็นช่วงเวลาที่คุณได้ผ่านพ้นนะคะในเรื่องของการฝึกฝนตัวเองจนชำนาญในเรื่องของการทำงานเพราะฉะนั้นการเดินทางด้วยลำแข้งของตัวเองเนี่ยมันไม่มีอะไรเกินกำลังของคุณเลยนะคะหลายท่านนะคะมีเกณฑ์ได้รับการเลื่อนตำแหน่งทำงานตำแหน่งใหญ่ตำแหน่งที่สูงขึ้นได้รับมอบหมายได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เพราะมีเกณฑ์จะเป็นถึงขั้นผู้บริหารสูงสุดนะคะหรือใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะเป็นอาชีพอิสระทั่วๆไปสิ่งที่คุณเคยทำอะนะคะคุณกำลังเร่งสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาท้ายที่สุดแล้วนะคะเป็นความสำเร็จที่มั่นคงมากๆนะคะไม่รู้จะขยายความอย่างไรให้อีกนะคะเพราะว่าดูเป็นพลังงานที่ค่อนข้างจะเติบโตมากๆเลยนะคะเหมือนเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของคุณนะคะความสุขความปิติความยินดีนะคะไพ่ความสุขก็เกิดขึ้นเลยนะคะ มีเป็นช่วงของการปรับเปลี่ยนพลังภายในก็ได้หลายท่านแต่ก่อนคุณอาจจะ มีทัศนคติที่ไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ในการทำงานเหมือนมีความเครียดมีความอึดอัดมีความรู้สึกหดหู่นะคะกดดันก็ได้แต่ตอนนี้อารมณ์ภายในของคุณอ่ะมันจะ balance ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะคุณจะได้ลองทำอะไรใหม่ๆการทดลองทำสิ่งใหม่ๆมันเกิดความสำเร็จรอคุณแน่นอนนะคะเพราะเป็นช่วงเวลาฟ้าเปิดให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะเพราะฉะนั้นดวงหน้าที่การงานของคุณนะคะคุณจงมั่นใจได้ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ขอให้คุณอย่ายอมแพ้อย่าท้ออย่ายุติอย่ายกเลิกจงทำมันต่อไปเพราะสิ่งที่รอคอยคุณอยู่นะคะมันคือความมั่นคงความมั่นคงมากๆนะคะคุณจะอยู่ตัวเลยแหละนะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้รับการ support จากคนรักมามาร่วมสนับสนุนในการทำงานของคุณหรือว่าอาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ลูกค้านะคะคนที่ติดตามคุณก็ได้สนับสนุนคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะเป็นช่วงเวลาที่เป็นปีแห่งการแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะเป็นพลังงานที่งดงามมากๆของชาวราศีตุลลัคนาตุลเพราะมันเป็นลักษณะพลังงานของความสุข happy มากๆเลยเหมือน คุณคิดอะไรมันก็ง่ายขึ้นมันก็ลงตัวมากขึ้นนะนะคะเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วหนังคนละม้วนเลยนะคะปี สองพันยี่สิบสี่ คือบู๊มากต้องออกแรงต้องทำงานอยู่ตลอดเวลาแต่สิ่งที่เราได้รับก็ยังไม่ได้เต็มร้อยสักเท่าไหร่นะคะเนี่ยดูปี สองพันยี่สิบสี่ ดูสภาพคุณสินะคะ หักโหมในการทำงาน หรือว่าเป็นลักษณะของการแก้ไขเหตุการณ์เฉพาะหน้า แก้ไขปัญหาอยู่บ่อยๆเรื่อยๆนะคะ เหมือนต้องคอยลุ้นว่าคุณจะผ่านในแต่ละเดือนไปได้หรือเปล่า ทำไมมันโหดร้ายสำหรับคุณจังเลย แต่สุดท้ายมันยุติสิ้นสุดแน่นอนนะคะ มันเกิดขึ้นได้ มันก็จบขึ้นได้นะคะ สิ่งที่คุณได้รับกลับมาคือความเข้มแข็ง คือการเชื่อมั่นในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็มี inspiration นะคะ มีแรงบันดาลใจในการทำงานค่อนข้างสูงนะคะ สิ่งที่คุณทำน่ะ จากที่เคยคิดว่ามันยากมากๆ เดี๋ยวมันจะง่ายนะคะ มันจะง่าย มันจะชิลๆสำหรับคุณนะ เป็นปีแห่งความลงตัว ความมั่นมั่นคงมากๆนะคะ ทรงพลังที่สุดเลยของชาวราศีตุล เรามาดูในด้านของดวงการเงินกันนะคะ สำหรับการเงินของชาวราศีตุลเป็นอย่างไร พลังงานที่เห็นขึ้นมา เอาย้อนกลับไปอดีตก่อนนะคะ สองพันยี่สิบสี่ ทำงานสุดจัดมากค่ะ เต็มที่นะคะ ไพ่เจ็ดไม้เท้าคือการออกแรงการใช้ความพยายามของตัวเองนะคะ แต่สิ่งที่คุณได้รับผล ผลตอบแทนคือเป็นลักษณะคล้ายๆเงินหมุนเวียนมากกว่าที่จะมีเงินเก็บ พลังงานของไพ่สามเหรียญนะคะ หมุนเวียนไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะดูค่อนข้างเหนื่อยล้าพอสมควรเลยนะคะ ในสิ่งที่เห็นขึ้นมานะคะ ในพลังสิ่งที่เห็นขึ้นมานะคะ คุณอาจจะไว้ใจคนผิดเนาะ มีคนจงใจเจตนาทำลายชีวิตของคุณ เพราะเห็นว่าคุณมีความราบรื่นนะคะ หาเงินง่าย เขาทนไม่ได้ที่เห็นคุณมีความสุขเลย ก็เลยพยายามที่จะพังทลายชีวิตของคุณนะนะคะ โดยเฉพาะการทำลายโอกาสหน้าที่การงานของคุณนะคะ คนคนนี้เขามีความทะเยอทะยาน แต่เขาทำแบบคุณไม่ได้ เพราะทำไม่ได้ก็เป็นอันธพาลทำลายชีวิตของคุณไปเลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าดูลักษณะไพ่แล้วจะมีการกอบกู้ทุกสิ่งทุกอย่างคืนกลับมา การกอบกู้ทุกสิ่งทุกอย่างคืนกลับมา มันก็จะกลับมาสู่สภาพคล่องเหมือนเดิม เงินทองของคุณจะไหลมาเทมาหลังจากที่เกิดเกิดในเรื่องของการเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของคุณ อาจจะเปลี่ยนงาน เปลี่ยนย้ายบ้านที่อยู่อาศัยก็คือเป็นการเปลี่ยนในลักษณะของฮวงจุ้ย เปลี่ยนรถยนต์คันใหม่นะคะ ได้เหมือนกันนะคะ หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงทัศนคติแนวคิดความคิดของตัวเอง มันก็เป็นแรงการสร้างกฎแห่งแรงดึงดูดที่ดีให้กับตัวเองได้ เพราะฉะนั้นในเรื่องการเงินมันจะง่ายมากๆนะคะ คุณมีเกณฑ์จะได้รับการแบ่งเบาภาระจากคนรักคู่รักของคุณนะคะ เพราะเป็นลักษณะของสองถ้วย เขาจะช่วยแบ่งเบาภาระสิ่งที่คุณแบกรับอยู่หนักๆนะคะ จะช่วยเคลียร์ จะช่วยจัดการสะสางในเรื่องของหนี้สิน หรือว่ามาทำบรรเทาความทุกข์ให้กับคุณก็ได้ เพราะดูในลักษณะแล้วเขาดูพยายามที่จะเป็น Family Man นะคะ หรือว่าอยากให้คุณเชื่อมั่นกับเขาอีกสักครั้งหนึ่งว่าเขาสามารถดูแลคุณได้นะ สามารถไปต่อกับเขาได้จริงๆนะคะ ใน ในเรื่องการเงินนะ ดูแล้วเป็นไพ่สี่เหรียญมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ คอนโด หรือว่า เป็นทรัพย์สินหรือรวมไปถึงในเรื่องของเงินเก็บได้นะคะไพ่ The Emperor ขึ้นมาเป็นไพ่ที่ปลอดภัยที่สุดในเรื่องของการเงินนะคะทุกอย่างจะลงตัวนะคะจะปลอดภัยไม่มีอะไรให้คุณมาวิตกกังวลแล้วนะคะผลลัพธ์ของการทำงานหนักก็จะส่งผลทำให้คุณมีเงินหนักๆเช่นเดียวกันนะคะ การเริ่มต้นในปีใหม่นี้นะคะเป็นความทรงพลังอยากให้คุณมีความรู้สึกดีกับการเปลี่ยนแปลงนะคะมีเกณฑ์ได้เงินจากการทำอะไรใหม่ๆหรือการปรับเปลี่ยนก็ได้ปรับเปลี่ยนแผนการการตลาดปรับเปลี่ยนแผนการการทำงานปรับปรับราคาในสิ่งที่คุณขายอยู่ก็ได้มันก็จะทำให้คุณขยับตัวได้ง่ายขึ้นใช้ชีวิตได้คล่องขึ้นนะคะทุกอย่างมันเปลี่ยนนะคะไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาคุณจะโชคดีแน่นอนนะคะในด้านของการเงินไม่มีอะไรเป็นความเสียหายเลยเนี่ยเห็นไหมจะได้รับเขาจะได้รับความช่วยเหลือนะคะใครที่มีลูกหนี้เขาก็จะเอาเงินมาคืนคุณนะคะลูกหนี้อาจจะทำตัวเมินดื้อด้านสำหรับคุณแต่สุดท้ายแล้วไปเจอเวรกรรมหนักค่ะหนีไม่พ้นก็ต้องเอาเงินมาคืนคุณอยู่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่มันทรงพลังสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลมากๆเลยนะคะเรามาดูกันต่อนะคะดวงการเงินไปแล้วนะคะชื่นใจเนาะก็ทุกที่สุดคือเรื่องไม่มีเงินนี่แหละนะคนเรานะคะเพราะว่ายุคนี้นะคะ ต้องกินต้องใช้เป็นเงินคือแรงขับเคลื่อนสำคัญเลยนะคะเมื่อมีเงินทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นทุกอย่างก็จะเบาไปเลยนะคะความเครียดที่มีก็จะบรรเทาลงไปเยอะนะคะมาดูกันต่อนะคะในด้านของสุขภาพของชาวราศีตุลนะคะก็คุณน่าจะมีปัญหาปวดหลังเส้นเส้นยึดเส้นตึงนะคะติดสะบักนะคะส่วนใหญ่นะคะมาจากกิจกรรมการทำงานของคุณการใช้พฤติกรรมแบบเดิมๆซ้ำๆมันเป็นอาการสะสมมานานนะคะก็แต่ว่าดูในลักษณะสิ่งที่คุณเป็นแล้วอ่ะเดี๋ยวจะได้รับการปลดล็อกอาจจะเป็นการ balance เวลาการทำงานให้มันลงตัวมากขึ้นนะคะการผ่อนคลายปรับเปลี่ยนอารมณ์นะคะพอพอเราปรับเปลี่ยนอารมณ์ได้อะไรอะไรก็จะง่ายแล้วนะคะเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เห็นขึ้นมานะคะไม่ต้องวิตกกังวลอะไรทั้งนั้นนะคะเพราะเป็นสถานการณ์ที่ ค่อนข้างดีต่อใจสำหรับชาวราศีตุลลัคนาตุลอย่างมากเลยนะคะในเรื่องในเรื่องของสุขภาพเหมือนคุณจะ happy อ่ะนะคะคุณจะมีความสุขจิตใจจะร่าเริงแจ่มใสนะคะร่างกายก็จะแข็งแรงนะคะปลอดโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างเลยนะคะมันมันอาจจะเป็นผลมาจากการใส่ใจสุขภาพการมีวินัยในการดูแลตัวเองมากขึ้นด้วยก็เลยทำให้คุณปลดล็อกในเรื่องปัญหาสุขภาพไปได้เยอะเลยทีเดียวนะคะโอเคต่อมาเรามาดูในส่วนของดวงความรักนะคะสำหรับสถานการณ์ความรักของชาวราศีตุลเป็นอย่างไรบ้างนะคะในพลังงานที่เห็นเนาะก็ มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ ถามว่าหนักสำหรับคุณไหมเป็นปีที่คุณจะมีความสุขในเรื่องของความรักมากๆเลยนะคะไพ่สองถ้วยขึ้นมานะคะคนโสดทั้งหลายตั้งใจตั้งใจฟังให้ดีนะคะเพราะว่าชีวิตของคุณที่ผ่านมาทำทำแต่งงานอยู่แต่กับตัวเองไม่ได้พบปะเจอใครไม่ได้เข้าสังคมเลยหรือว่าอาจจะมีคนรู้ใจหรือคนที่อยู่ในสายตาของคุณแต่ก็ไม่มีความคืบหน้าในความรักทุกอย่างถูกกดนิ่งเอาไว้แต่ว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นี้คุณกำลังจะได้เจอเนื้อคู่ตัวจริงของคุณเป็นในลักษณะของ twin flame เนื้อคู่คนคนนี้มีอะไรที่คล้ายคลึงกับคุณมากถึงขั้นมากที่สุดนะคะนิสัยใจคอหน้าตาไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตอะไรต่างๆทัศนคติที่เข้ากันได้อย่างมากที่สุดคนคนนี้นะคะเป็นชาวราศีตุลลัคนาตุลมีชาวราศีเมษลัคนาเมษแปดไม้เท้าเมษอ่าธาตุไฟนะคะมีเมษสิงห์ธนูนะคะธาตุดินมังกรกันพฤษภนะคะธาตุน้ำก็กรกฎมีนพิจิกในลักษณะของบุคคลคนนี้อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานของคุณอาจจะเป็นคนที่เคยเข้ามาคุยในชีวิตของคุณแล้วก็อาจจะมีเหตุที่ทำให้เขาต้องหยุดนิ่งกับการสื่อสารกับคุณไปแต่เตรียมตัวนะคะความรักกำลังจะวิ่งชนคุณแล้วชาวราศีตุลเพราะว่าเป็นอะไรที่คนคนนี้นะคะเขามีความพร้อมเขาหายไปทำงาน นะคะหายไปสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะแล้วเขาก็ กลับมามองคุณอีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกว่าเขาชอบคุณมากเลยเขาพึงพอใจในตัวของคุณมากๆเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ว่าจะเป็นปีแห่งการสมหวังในความรักเพราะคุณจะได้เจอเนื้อคู่และเนื้อคู่คนนี้จะมาช่วยแบ่งเบาภาระนะคะในเรื่องของหนี้สินในเรื่องการเงินในเรื่องการงานสิ่งที่คุณแบกรับอยู่คนเดียวคนคนนี้จะเข้ามาช่วยเหลือบรรเทาความทุกข์ให้กับคุณนะคะเพราะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนรู้ใจเนื้อคู่ที่จะนำพาไปถึงจุดในเรื่องของการแต่งงานกันเลยก็ได้นะคะในลักษณะของความสัมพันธ์นี้เป็นอะไรที่มีความสุขสำหรับคุณเพราะเขามาด้วยความโปร่งใส ไม่มีลับลมคมในไม่มีเรื่องร้อนใจอะไรสำหรับคุณทั้งนั้นนะคะเปิดเผยมากๆเลยนะคะเขาอาจจะเข้ามาเอาข่าวดีในเรื่องของการเงินรายได้ความมั่นคงมาให้กับคุณด้วยนะคะรักครั้งนี้เป็นอะไรที่เหมือนฟ้าประทานมาให้บุญหล่นทับกับชาวราศีตุลคนโสดนะคะคนคนนี้อาจจะเป็นชาวต่างชาติหรือว่าทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางอยู่บ่อยๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคิดว่ามันน่าจะเป็นคนที่เคยเข้ามาแล้วมีความไม่พร้อมในเรื่องการเงินเหมือนมีอุปสรรคที่จะต้องจัดการแล้วก็เลย เหมือนปิดกั้นหายจากกันไปเลยอะแล้วมีเกณฑ์ที่ว่าเขาจะวนกลับมาในชีวิตของคุณอีกครั้งหนึ่งเป็นการกลับมาที่เอาข่าวดีเอาความสุขสบายเอาความ สุขมาให้กับชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะเพราะฉะนั้นจงยินดีกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะอย่าปฏิเสธความสุขนะคะเดี๋ยวคุณจะพลาดสิ่งดีๆไปต่อมานะคะเรามาดูในความรักสถานะไม่ชัดเจนสำหรับสถานะที่ไม่ชัดเจนชาวราศีตุล เป็นยังไงบ้าง โอเคไหม ลงตัวหรือเปล่า วันๆทำแต่งานนะคะ เจ็ดไม้เท้า เป็นความรักที่ฝ่าฟันอุปสรรคกันขั้นสุดเลยนะคะ มีอุปสรรคเยอะแยะไปหมด มีคนเข้ามาวุ่นวายในความสัมพันธ์นี้ มาแสดงความคิดเห็นกับความรักครั้งนี้ มันซับซ้อนไปหมด แต่ท้ายที่สุดแล้วอะนะคะ พวกคุณจะได้เข้าใจความรู้สึกความต้องการของตัวเองมากนะคะ ความรักจากที่เคยคิดว่ายากที่สุด มันคงเป็นไปไม่ได้แล้ว เพราะมันมีแต่การต่อสู้กันแย่งชิง แต่คุณจะได้รับการติดต่อสื่อสาร เขาจะมีการส่งข่าวสาร แมสเสจ ข้อความอะไรต่างๆมาถึงคุณ การส่งข้อความมาถึงคุณตรงนี้เป็นไพ่สองถ้วย เป็นพลังงานของความสบายใจ เป็นความลงตัว เป็นความราบรื่นในชีวิตนะคะ คือดูเขาจะแสดงออกปากกับใจจะตรงกัน จะไม่มีมีการปิดบังนะคะ จะไม่มีการปิดบังความรู้สึก ชอบก็คือชอบ รักก็คือรัก จะมีการแสดงออกนะคะ เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่คุณทั้งคู่ได้ก้าวผ่านจุดของความแตกแยกการทะเลาะวิวาทต่อกัน หมดแล้วไม่มีปัญหาในเรื่องของการทะเลาะกันแล้ว จะมีแต่การได้ปรับความเข้าใจนะคะ การปรับความเข้าใจและนำพาความรักไป ไปสู่ในเรื่องของการแต่งงาน อาจจะมีเป้าหมายในการใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ มีการแชร์ริ่งแบ่งปันกันและกันมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นพอผ่านอุปสรรคทุกอย่างมาได้แล้วความรักของคุณจะสดใสมากนะคะ ของชาวราศีตุลนะคะ อ่าดูเขาคิดยังไงกับคุณ ความโชคดีคุณคือความโชคดีคุณคือของขวัญนะคะ ที่เขารู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้น คือคุณคือคนสำคัญที่ทำให้เขาอยากปรับปรุงตัวเองเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนะคะ เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากเข้าหา อยากพูดคุยกันใหม่ นับตั้งแต่เลขศูนย์ไปกันใหม่หมดเลย แล้วก็เรียนรู้ที่จะปรับตัวเข้าหากันเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นความรักครั้งนี้หมดแล้วนะคะ ในเรื่องของปัญหาอุปสรรคอะไรที่พวกคุณต่อสู้มาอย่างยาวนาน มันสิ้นสุดลงแล้ว มันเหลือแต่ความแข็งแกร่งความมั่นคงนะคะอืม ตัวคนคนนี้คิดถึงคุณมาก น่าจะรู้สึกผิดกับอะไรบางอย่าง ที่เคย ที่เคยเข้าใจคุณผิด ทำตัวไม่น่ารัก หรืออาจจะทะเลาะกันต่อว่ากันนะคะ ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ ทนความเจ็บ ทนความคิดถึงคุณไม่ได้ ยังไงก็จะต้องกลับมาหาคุณแน่นอนนะคะ ไพ่หกไม้เท้าคือการวนเวียนกลับมา มีชีวิตที่จะมีความสุขร่วมกันมากๆเลยนะคะ อ่า เรามาดูสุดท้ายแล้วความรักของคนมีคู่ นี่ก็แฮปปี้ที่สุดแล้วไม่ต้องขยี้อะไรเยอะเลยนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ มุ่งมั่นหาเงินเพื่อสร้างรายได้ หาเงินหลากหลายช่องทาง ชีวิตน่ะ กิจกรรมในชีวิตน่ะ เน้นไปในเรื่องของการทำงานสร้างรายได้ซะส่วนใหญ่ ก็เลยบกพร่องในเรื่องของการดูแลความรัก มันดูจืดชืด มันดูนิ่งเกินไปไปเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้ มันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดวงชะตาของคุณทั้งคู่กำลังจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่กำลังทำอยู่ ปัญหาตรงนี้นะคะ จะผ่านพ้นไปได้ในเรื่องการงานการเงินไม่พอใช้การหมุนเงินผ่านหมดแล้วนะคะ จะได้คืนดีกัน สองถ้วยคือการมั่นหมาย การพูดถึงในเรื่องของการแต่งงาน การตกลงปรงใจที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน มันเป็นความรู้สึกที่เข้าใจตรงกัน โดยไม่มีอะไรมากีดขวางในความรักครั้งนี้มีเกณฑ์จะได้ถูกเปิดตัว เขาจะพาคุณเปิดตัวกับสังคมของเขากับเพื่อนของเขาก็ได้นะคะ เพราะดูมันเป็นในลักษณะของความสัมพันธ์ที่ เขามีความภูมิใจมากที่เขามีคุณอยู่ในชีวิตนะคะ คนคนนี้กลับเข้ามาด้วยรางวัลแห่งชีวิตของเขาคือเขาอาจจะประสบความสำเร็จกับการทำงาน มีเงินเยอะขึ้น เปลี่ยนตัวเองเป็นผู้ใหญ่ที่ใจเย็นมากขึ้นนะคะ ปรับรูปลักษณ์อะไรต่างๆให้งดงามนะคะ รูปงาม รูปหล่อหน้าสวยขึ้นมานะคะ คือดูดีมาก เปลี่ยนแปลงนะคะ ละทิ้งสิ่งเก่าๆ สิ่งของความเจ็บปวด ทิ้งไปหมดแล้ว มีแต่การเริ่มต้นที่ดีงาม เพราะฉะนั้นในสิ่งที่เห็นเขารู้สึกว่าเขาผูกพันกับคุณมาก เขาไม่สามารถที่จะใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีคุณได้อีกต่อไป พลังงานตรงเนี้ยนะคะ พวกคุณถูกกีดกันจากคนที่นิสัยไม่ดีนะคะ ทำตัวเป็นโจร ทำตัวเป็นมาเฟีย คอยขัดขวางความรักของพวกคุณ เขาได้ไปเจออะไรมาเยอะมาก คนน่ากลัวกว่าผี แสดงว่าเขาต้องไปเจอคนหลอกลวง หน้าไหว้หลังหลอกเสแสร้งอะไรพวกนี้นะคะ เจอมาเยอะนะคะ พอมาเปรียบเทียบแล้ว ไม่มีใครที่เป็นเหมือนคุณเลย คุณกับเขาแทบจะเป็นคนคนเดียวกันได้ คุณคือคนที่เข้าใจเขาที่สุด support เขาได้ดีมากที่สุด ให้กำลังใจเขาได้มากที่สุด เพราะฉะนั้นเขาอยากหันกลับมาตอบแทนคุณบ้างนะคะ ให้ความอยากให้ความสุขกับคุณ อยากให้มีเรื่องดีๆกับคุณเกิดขึ้นในชีวิตนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ เกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์มีบุตรนะคะ ในปี สองพันยี่สิบห้า มีเกณฑ์ว่าคุณจะตั้งครรภ์มีบุตรนะคะ จะจะโชคดีนะคะ กับเรื่องตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเป็นกำลังใจให้ความรักจะมั่นคง จะไม่มีอะไรมาบดบัง มาขัดขวาง มาทำลายพวกคุณได้ บุญที่พวกคุณสะสมร่วมกันมา มีกำลังแล้วก็จะปูทางเส้นทางความรักไปสู่ความสุขร่วมกันนะคะ ก็มันเป็นในเรื่องของการเป็นคนคนเดียวกันแล้วอะค่ะนะคะ รักครั้งนี้เป็นอะไรที่ปลอดภัยที่จะรักนะคะ ปลอดภัยที่ จะกลับมาปรับความเข้าใจ เขารู้ตัวแล้วว่าเขารักคุณมากที่สุด นี่คือปีที่ดีของชาวราศีตุลนะคะ เป็นอีกหนึ่งราศีที่มีชีวิตที่ลงตัว ผ่านพ้นอุปสรรคแคล้วคลาดปลอดภัยทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ ก็ก่อนจะจากกันไปขออนุญาตนะคะ ก็ ฝากในส่วนของเบี้ยแก้ไว้นะคะก็เป็นเครื่องรางสำหรับการป้องกันคุณไสยไสยศาสตร์มนต์ดำอะไรต่างๆลมเพลมพัดนะคะเป็นเครื่องรางสำหรับการพกติดตัวผ่านการทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วนะคะอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ตรงนี้เป็นโปรฟรีค่าจัดส่งให้ใครสนใจรีบทักได้เลยนะคะก็มีคนมาสั่งไปเยอะมากนะคะมาเช่าบูชาไปเยอะมากนะคะใครสนใจรีบทักนะคะป้องกันตัวเองดีกว่าปล่อยให้เราโดนเรื่องพวกนี้แล้วหาวิธีทางแก้ไขแบบนั้นยากมากนะคะเพราะนั้นฝากเอาไว้นะคะเป็นเครื่องรางวัตถุมงคลนะคะขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถทักไลน์นะคะที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยในการจองคิวดูดวงส่วนตัวแล้วก็ใครสนใจสมัครเรียนดูดวงของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะยังเปิดรับนะคะทักแชทกับแอดมินได้เลยราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะขอบคุณทุกคนขอบคุณมากในการติดตามนะคะเดี๋ยวเรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ